สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพเบิร์ดสุขูสุคนครับ พบพ้อกับเฒ่ากิติชัยบาลี ช่องเก่าช่องเดิม เพราะว่าที่เป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ฟังไทยฟังลาวฟังพม่าเมื่อนี้ขออนุญาตมาถ่ายทำการก่อสร้างพระบรมสารีริกธาตุของวัดโพธิ์ศรีสำราญ ตำบลโคกกลางอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานีครับ อันดับแรกสิขอแนะนำ
ตำบลโคกกลาง
วัดศรีสำราญ ศรีสำราญตำบลโคกกลางอำเภอโนนสะอาดจังหวัดอุดรธานี
เจดีกับศรีสำราญเหมือนกัน
เจดีย์ศรีสำราญคือกันเอาต่อไปก็สิได้แนะนำคณะกรรมการเริ่มต้นจากที่
เจดีย์ศรี
แต่ละท่าน แต่ละท่านเอาเปิดหน้า
ครับสวัสดีครับ
เปิดหน้าพี่น้องเห็นสวยๆ
ชาวไทยทุกท่านนะครับ สำหรับผมนี่ก็ คุณพ่อบุญหลายตัวเสานะครับ อดีตกำนันตำบลโคกกลางนะครับ
ท่านต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับผม อดีตกำนันตำบลโคกกลางชื่อบุญโฮมคณะวาปี
ครับ ท่านต่อไปครับ
ไปกำนันไง
มาจากทองคำบอก
กำนันว่าไปเบิดเลย
มาเลยมาเลย
ครับ ผมนายคำมูสมคำอดีตกำนัน ตำบลโคกกลางกำนันเนี่ยทองคำปีสามเจ็ดครับ
อ่า อันนี้พ่อใหญ่ยก
สวัสดีครับ อันพ่อใหญ่สงวนหงคำดี
อืม
คุมงานอยู่นี่ละ
คุมงาน บานี้บานี้แนะนำเจ้าอาวาสเพิ่นให้ญาติธรรมผู้ใจบุญได้ฮู้จักนะครับเพิ่นชื่อหยัง
พ่อกับเจ้าอาวาสวัดศรีสำราญพระอธิการดำรงทิศโลได้พาญาติโยม สร้างแปลงสร้าง เจดีย์แต่มีท่ายกมาร่วมหลายคนฉะนั้นญาติธรรมที่เห็นแล้วก็ส่งมาซอยบริจาคยังขาดปัจจัยที่ที่สร้างต่อไปอยู่เด้อขออนุโมทนา
เดี๋ยวนี้ปัจจัยยังเหลือหลายคนใดอันอาจารย์ ยังยังขาดว่าสี่สี่
คาดว่าขาด
ขาดอยู่เดี๋ยวนี้
ที่เหลือหลายอยู่ประมาณเป็นล้านแต่ก็จะสร้างต่อไปรอบ
ก็ที่ใส่เงินอยู่เดี๋ยวนี้ประมาณล้าน
แม่นเดี๋ยวนี้สร้างหมดกับประมาณสองล้านกว่าแล้ว
สองล้านกว่า เอาเดี๋ยวบอกญาติถ้ำจังหน่อยญาติถ้ำผู้ใจบุญที่เคารพทุกท่านครับ คือการก่อสร้างงวดนี้นี่ยังยังยังขาดปัจจัยอยู่ล้านกว่าบาทถ้าพี่น้องผู้ใจบุญนะครับ อยากสิมาบริจาคทางวัดที่มีบัญชีให้นะครับบัญชีทางวัดล่ะครับสิลงท้ายท้ายคลิปนะครับพี่น้องเบิ้งบัญชีเราอยากบริจาคตั้งแต่ห้าบาทสิบบาทได้เบิดโอนเข้ามาบาทนี้ก็สิให้คณะกรรมการร่วมทั้งกำนันเก่าทั้งทั้งทั้งสามท่าน
บัญชีกลางมาใส่
แต่ย่างย่างถ้าย่างรอบจะน้อยท่านนะ ถ้าย่างรอบให้ให้พี่น้องเบิ้งเนี่ยว่า รอบเพื่อจะไม่ยก มา
สัมภาษณ์ก็เริ่มจากไปไหนไป
ก็เริ่มจากนี้ละ
บอกก้อนสิเป็นพระธาตุนะ
อ่าพระธาตุเดี๋ยวกลับมากลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวย่างรอบซะก่อน
เฮ็ดงานตลอด
สัมภาษณ์แล้วบ่
เดี๋ยวใช้เวลาสาม
ทั้งที่เดียว
ก่อนสักวันจะมาสัมภาษณ์บ่
อ้อมนี่เสร็จเรียบร้อยก็สิมา
หัวไหม แต่ทั้งซ้ายก็ได้เที่ยงไป
เออป่าเอา ทั้งเบิดทั้งม้วนนี่คือคณะกำนันที่เพิ่นเป็นกำนันอยู่บ้านนี่ครับกำนันตำบลโคกกลางบ้านโคกกลางนี่แหละครับ
แต่ตั้ง แต่ตำบลโนนสะอาด
ตั้งแต่เพิ่นอยู่ตำบลโนนสะอาดเนี่ย
มาเป็นโคกกลาง
ทั้งเบิดสี่ท่านนี่คือผู้อาวุโสก็มูนี่คลังเหล็กนี่ด้านหลังคลังเหล็กขอนแก่นนี่พอกำนันบูด้วยนี่เด้อ อืมนี่เพิ่นเกษียณไปแล้วหลายปีอันนี้เพิ่งเกษียณนี่ก็พอกำนันบุญโฮมนี่เห็นทั้งหลัง อันนี้คือพอกำนัน อ่า บุญหลายตัวเสาสามกำนันสี่พญไทยกเอาหันในพญไทยก
นายก
เออนี่คือไทยกที่เพิ่นผ้ายางเบิง
เออแหงดีแต่ว่า
นะครับอืม
จอแหงดีเนาะเออ
อืม ผ้ายางเบิงนี่นี่เท่รอบแล้วนะครับ
ครับ
รอบด้านด้านข้างเพราะว่าจะเป็นข้างในข้างในปูกระเบื้องแล้วเนาะ
เอามันออกเอามันตก
โอ้ยังมาทั้งแล้ว อันนี้คือเท่เท่พื้นด้าน
แล้วแล้ว ที่จะจะ ยังมีต้น
อ่า อืมอืมอันนี้ย่างให้พี่น้องเบิ้งนะครับ นี่คืออาคารสูง นะครับเข้ากับที่ไปยืนสัมภาษณ์ที่ตรงตรงรถเนาะครับยืนแถวอยู่ตรงนั้น แต่ละท่านสัมภาษณ์ที่มาที่ไปของการก่อสร้างวัดนี้นะครับตรงนี้คือบันได บันไดกำลังเฮ็ดอยู่นี่สร้างหัวหน้าสร้างใหญ่คือพอกำนันบุญโฮมนี่แหละ
พญานาค
พญานาค
เออ
บันไดพญานาคยืนตรงนี้
นาคนาค พญา
พอกำนันบุญหลาย ยืนแถวตรงนี้สัมภาษณ์ได้ป่ะเนี่ย สัมภาษณ์ เอา สัมภาษณ์แต่ละท่าน
แล้วพี่ได้นั่ง
มานี่มานี่ นี่ครับ
แล้วพี่หาเก้า
นี่ครับยืน อันนี้หันหันหลังใส่พี่ไหมมันจะได้เห็นภาพนี้สวยไหมพี่มาพี่มาพี่สร้างภาพมาพี่ภาพ
หันไปพูด
มาพี่แม่ไม่ยืนอยู่พี่
อาหารมาที่
มายืนอยู่พี่หันหน้าไปพูดให้เห็นอัน นั่นสวยๆเอายืนสวยๆจังหน่อยยืนแถวกัน ยืนแถวคุณพ่อ ญาติธรรมผู้ใจบุญญาติโยมผู้ใจบุญเพิ่นเพิ่น เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นสิได้โอนเข้าบัญชีให้คันผู้เพิ่นใจบุญนี่เนี่ย
นี่เลย หาเก้าบ่
ส่วนผู้เพิ่นบ่ใจบุญนี่ก็บ่ได้ว่ากันนะครับ
นี่หาเก้าบ่ไป
เริ่มจากผู้ที่เริ่มก่อนผู้ใด
ผู้คนละ
อ่าอ่าลองสัมผัส อืม
ครับ
อัน
ครับก็
อืม
ก่อนที่เป็นได้เป็นพระธาตุขึ้นมานะครับก็คือริเริ่มมาจากปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ครับ
นะครับครับในปีนั้นมีเงินอยู่ สามหมื่น นะครับก็คือ
อืม
เว้ากับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกกลางกับหมู่ คุณพ่อกำนันผู้นี้แหละนะครับได้คุยกันไว้ว่าเงินเฮาบ่มีแต่ว่าก็เลยว่าสิสร้างพระธาตุ
อืม อืม อืม
นะครับว่าสิสร้างพระบรมธาตุเจดีย์
อ่าอ่า
ก็เลยมีผู้ใจบุญนะครับมีศรัทธาผู้ใจบุญ
อืม อ่า
คือคุณพ่อ
อ่า
ชัยชยนต์
อืม
นะครับ อยู่เป็นอยู่อุดร
อ่า
นะครับอดีตนายทหาร
อืมอืม
ชั้นผู้ใหญ่
ครับ
นะครับเพิ่นก็เลยมา มีเงินมา
อืม
ว่างศิลาฤกษ์ให้คือเงินหนึ่งแสนบาทนะครับ
อ๋อเพิ่นว่างศิลาฤกษ์ให้
ครับเป็นผู้ว่างศิลาฤกษ์นะครับก็เลยได้เอาเงินตัวนี่แหละนะครับมาก่อสร้างรากฐาน
อืม ครับ
นะครับ
อืม
ก่อสร้างรากฐานขึ้นมาที่แรก
อ่า
แล้วก็มีเจ้าภาพอ่าเสาขึ้นมาอีกนะครับต้นละห้าหมื่น
อืมอืม อืม
นะครับเจ้าภาพเสาพระธาตุ
อืม
นะครับก็นี่เสาอยู่สี่ที่ต้นเป็นเสาหลักของพระธาตุนะครับ
ครับ
ครับก็ได้อ่างบประมาณนี่ก็คือไปตกลงกันกับทางผู้รับเหมานะครับเป็นก็ตกลงว่าสองล้าน
อืม ครับ
นะครับในตัวพระธาตุนะครับราคาสองล้านบาท
อืม
นะครับก็เลยได้ขอแพ้ปัจจัยจากพี่จากน้องขอผ้าป่าจากหันจากนี้มานะครับก็เลยได้ขึ้นมา
ครับ
ซับนี่ละนะครับก็เลยได้ขึ้นมาอ่าเดี๋ยวนี้กับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะนะครับ
เปอร์เซ็นต์ใกล้สิแล้วแล้วแต่ว่า
ครับสิแล้วแล้ว
ประมาณนี้ล้านกว่าบาท
ขาดอยู่ประมาณล้านกว่าบาทนี่แหละ
เอาบัดนี้ผู้ใด
เก็บเล่มทั้งนอกนะครับเพราะว่าเป็นงานเจ็บนะครับช่วงเหลืออยู่นี่
ผู้ใดที่ให้ข้อมูลต่ออีกบาทนี่ท่านฮะครับพี่ครับพี่ท่านท่านท่าน
ข้อมูลจังไดกันกันเสร็จเรียบร้อยนี่ก็สิฉลองปีนานี่ละ
คาดว่า
คาดว่าบ่มันคาดละตั้งมือไว้แล้วคันเพิ่นบ่ให้ฉลองเขาก็เลื่อนไป
คันแม่นโควิด เลื่อนไป
เอ่อวันที่แปดมีนาตัวเนาะพ่อใหญ่
อืม
แปดเก้าสิบหรือหกเจ็ดแปดนี่ละ
ปีปีหกห้า
หกห้า
อืม
เดือนมีนา
หมอลำก็จ้างแล้ว
หมอลำก็จ้างไว้เรียบร้อยแล้ว
จ้างแล้ววันไหนก็จ้างเบิดก็เลื่อนไปคือบ้านอื่นเพิ่นนั่นละ
คันแม่น
ทางการบ่ให้อะ
อ๋อ
ก็หาไว้หาทุนไว้
อืมอืม
เท่านั้น
ยังสิจ้างไว้แล้ว
ครับ
จ้างไว้
ขอบคุณหลายๆทางอัน
ท่านเรียนมาเป็นมากับท่านมีชื่อเสียงมาจากอุบล
ครับ
มานี่อัน
ครับขอบคุณนั่นทั้ง
เอฟซีผู้ใจบุญ
พ่อนั่น
กิติชัยบาลี
ที่ใช้บาลีอะผู้สมัครสสนี่ละต่อไปอีก
สมัยหน้า
สมัยหน้าก็สมัครอีก
สาธุให้มัน
ได้เป็น
เอาเอาทั้งพี่บ้าเนี่ยมึงจะพาไปยืนอยู่น้ำกันนี่ละ
สวัสดีอีกเทื่อหนึงนะครับสำหรับผมพอบรรไลนี่ก็
อืม
ถือว่าอ่าเป็นที่ปรึกษาเนาะที่ปรึกษาเป็นผู้อันนี้ละร่วมเพชรร่วมสร้างน้ำกันเบิดนี่ละกับไทยบ้านกับชาวบ้านนะครับกับพี่กับน้องลูกๆหลานๆมาจากกรุงเทพกรุงไทยก็หาเงินมาซอยฝันต่างนะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านแหละนะครับเออกะซอยกันหลายอยู่นะครับทั้งจังหวัดนี่ก็ได้ไปขอเพิ่นคือกันนะครับ
อืม
หาซองหาหยังไปแพร่ไปเอ่อเฮ็ดซองประปาไปแจกไปนั่นกะคนกะบริจาคน้ำหลายอยู่นะครับ
บัดนี้ทั้งทั้ง
ผู้ละห้าร้อยผู้ละพันนะครับ
ครับ
ครับจากนั้นก็ต้องขอขอบคุณอีกเทื่อนึงนะครับสำหรับญาติพี่น้อง ผู้มีใจบุญใจกุศลที่ร่วมเพชรร่วมสร้างทุกท่านแหละนะครับกะยังขาดจตุปัจจัยอยู่ถ้าอยากซอยกันอีกอยากทำบุญร่วมกันอีกกะขอเชิญนะครับเด้อ
มีบัญชี
เออมีบัญชีทั้งส่วนกลางของทั้งวัดอยู่นะครับ อันนี้เลยทั้งพ่อใหญ่บาลีอ่ากิตติศักดิ์บาลีนี่ อ่า เพิ่น
ก็สิลงลงท้ายคลิปไว้
เออเพิ่นลงให้นะครับ
ลงไว้ท้ายคลิป
ลงบอก กล่าวพี่กล่าวน้องนะครับ
อืม
ฉะนั้นก็รวมกินรวมทานนำกันนะครับหน่อยหลายบ่ได้ว่านะครับบาทหนึ่งสองบาทห้าบาทสิบบาท
อืม
นะครับก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณหลายๆนะครับได้บุญได้กุศลนำกันหลายๆนะครับพี่น้องก็ได้นะครับ
ครับ ครับก็สรุปว่าเดี๋ยวนี้นี่เพิ่นสิมีบัญชีลงท้ายคลิปให้พี่น้องสิโอนมาบริจาคแล้วแต่ศรัทธาเด้อห้าบาทสิบบาทเพิ่นบ่ว่าได้เบิดนะครับโอนมาแล้วก็บอกซื้อมาพร้อม เพราะว่าสิได้ประกาศออกอากาศหอกระจายข่าวนำมื้อเช้า พอกำนันเพิ่นก็สิได้ประกาศหอกระจายข่าวยามมื้อเช้าสุเช้าสุเช้าว่ามีผู้ใดโอนมาเท่าใดเท่าใดแล้ว
ครับ
สำหรับคลิปนี้ ผู้ขาเจ้าของช่องนายกิติชัยบาลีแล้วก็ คณะกำนันกรรมการทุกคนก็สิถือโอกาส อำลาพี่น้องผู้ใจบุญญาติธรรมเบิดทุกผู้ทุกคนผิดแม่นแลนเพียงประการใดก็ขอกราบประทานอภัยเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอเคครับ